ใจคักที่อายมาทักอยากฮู้จักกันอายเอ๋ยหัวใจน้องหวัน ฮู้โตฟังฉันบ่พอ เว้ากะเว้าน้องอายคนผู้หล่อให้เห็นกะมัก ฟ้าเฮ็ดบาปคักเขียนให้ความหักไก่ขากระดอ เศร้าคำเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหัวฝันพอยอ บ่เป็นตายคือต่อ บ่อยากพาหักอายลม ย่านอายอายคนสร้างมาลงสนแนมกาเป็นหงฮักกันในบ้านก็พอว่าพื้นโกงกงว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตมเป็นแฟนอายคงเหมาะสมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วได้เป็นผู้สาวเฝ้านาเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกะเดาคมคม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนแนมกาเป็นหงฮักกันในบ้านก็คงว่าพื้นกงกงว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตมเป็นแฟนอายคงเหมาะสมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ฟ้าขีดมาแล้วได้เป็นผู้สาวเฝ้านาเฝ้าให้ บ่ได้กินดอกลาบไก่บ่หากินได้ แต่พักกระเดา ผม น้องนี้มีแค่หัวใจแล้วเอาซา น้องบ่สม อายดอกขอบคุณค่ะ
ทางคณะกรรมการเตรียมตัวเลยนะครับหลังจากจบเพลงนี้เรียนเชิญบนเวทีได้เลยนะครับ สำหรับเราที่อยู่ภายรอบนอกเด็กๆเร็วไวเข้าสู่ภายในได้เลยขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องทาง ย่างตลาดพี่น้องทางกันทรวิชัยส่วนทางไกลๆครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านดอนกลอย นะครับขอบคุณทางท่านผู้นำขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมโดยซอยกันสรรสร้างงานนี้เกิดขึ้นครับพี่น้องดอนกลอยพี่น้องทางน้องอีเถ่าเนาะนะครับแม่นว่าจะเล่ ไม่ใช่ล่ะ ลงงานเลยพี่ขอบคุณอาจารย์ลีในวิแตงโมคอยอยู่นั่งกันมาหลายปีพี่น้องนะครับอาจารย์ดำอยู่แก่ใดบุ พี่น้องหลายแต่ส้นทางนี้นะครับ บ้านพ่อยี่หวังเดี๋ยวพ่อยี่หวัง บ้านรถข้อนี่ป่ะเจ้า โอ้อยู่นี่ โอ้เสียแท้มาล่ำบ้านเจ้าของตัวนี้ไหม
พ่อใหญ่บูดก็อยู่นี่ครับ
ฮะ
พ่อใหญ่บูด
พ่อยี่บุญคือสิอยู่สู่บ้านแท้ ขี่รถแห้งบ่ได้ตัวนี้จากชัยภูมิฮอด
ขอบคุณค่ะ
กาฬสินธุ์นี่ ยังตำลูกกับเมียเจ้าของ อ่ะเพลงอะไรลูก
คือน้ำเปล่าค่ะอาจารย์
อ่ะมา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อีกบอก
เอาในขณะที่รออุ๋งอีกมาเข้ามาแจกอันสบู่ไปพร้อมล่ำไปน้ำมา กับสบู่สมุนไพรอิงออนครับสวยอิงต้องอิงออน ด้านนอกก้อนใหญ่พวกก้อนซ้ำนี่ได้พี่น้องครับก้อนใหญ่ก็ดีอยู่ เดี๋ยวเสียอุ้งอิงแจกครับ
ละสายลมลอยคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริมเขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา จนน้ำตาน้ แก้มนั้นดูทางบ่เห็นไง เบิดอะไรใจทอทอย่อมือขึ้น เช็ดน้ำตา หน้า แฟนแฟน โอ้ย คนงามเอ้ย ขอบคุณค่ะ
แจกสบู่สมุนไพรไปด้วย
เพื่อนลำเปล่าผู้บ่าวนั้นให้มาเจอ น้องยังละเมอไม่มีเงาอายให้เห็นล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นใส่น้ำแต่แสงตะเวนแสงลำเด่นแต่ใจน้องร้อนสวง หนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำให้ช้ำดวงแดงไว้น้ำไปแท้แค่สมัยอื่นมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวนน้ำตาสาวหน้าดินรวงไอ้ไม่ห่วงและสาวเพื่อนลำเปล่าไอ้ไม่ห่วงสาวเพื่อนลำเปล่า แม่พี่จ้า และที่เคยไม่ส่งกันลำหัวมาฟังความเอวเอาเลยสาวเธอเพื่อเธออยู่ทนคนเดียวแต่ตัวเดียวหัวใจหอมาหาน้องขัดคนละขัดทองแนวได้ขัดคนละขัดทองแนวได้มือถึงใจไอ้กอดเธอเลยหนุ่มเนื้อหรือเปล่าเลยน้องก็มีเธอและสายตาฉันแดงหักเดียวนั้นก็คือไอ้นั่งอยู่ซ้ายเพื่อรอคอยคุณนะแต่เช้าเย็นบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี พี่จ้าเหลือให้พี่วางดีวางหัวมาฟังความเอวเอาเลยสาวว่าสนหากเริ่มต้นละความเก่าความหลังใจก็ยังโทรหาบ่มีวางเว้นทั้งคือเส้นวันใดจังเก่าทุกคำแรงบ่เศร้าไอ้โทรเข้ากันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำแต่นั่งเลยยิ้มอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอาย ขอบคุณค่ะ ขัดคนละขัดของแนวได้ขัดคนละขัดของแนวได้มือถึงใจไอ้กอดเธอเลยหนุ่มเนื้อหรือเปล่ามึงเลยน้องก็มีเธอและสายตาฉันแดงหักเดียวนั้นก็คืออายนั่งอยู่ซ้ายเพื่อรอคอยคุณนะจากเช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มีเหลือแห่งที่วางดีวางห่วงเหลือแห่งที่วางดีวางหัวมาฟังความเอวเอาเลยสาวว่าสนหักลมต้นละความเก่าความหลังใจก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้นทั้งคือเส้นวันใดจังเก่าทุกคำแรงบ่เศร้าไอ้โทรเข้ากันมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตะนั่งเลยดินอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอาย ขอบคุณค่ะ